ท่านผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของยาบ้ายาบ้า ระหว่างขบวนการกับตำรวจ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับ ยาบ้าก็มากันทุกวันทะลักกันทุกวัน พิษโลกก็จับขายแตงโม พอจับแตงโม คนๆกลายเป็นยาบ้า ไม่รู้กี่ล้านเม็ด อันนี้ที่แพร่ครับ ที่แพร่นี่ อันนี้ก็ตบตาตำรวจเหมือนกัน เอาผ้าเขียวเข้าคลุม อ้างว่าส่งปลาสดนะ ส่งปลา แจ้งตำรวจบอกส่งปลา เปิดไม่ได้น้ำจะทะลัก ทีนี้ระหว่างตำรวจกับ ขบวนการนี่ใครเจ๋งกว่านะ อันนี้ตำรวจห้วยไร่เจ๋งกว่านะ ไม่ยอมครับไม่เชื่อ เชิญไปที่ศูนย์เอ็กซเรย์ยาบ้าที่เด่นชัย จ้าเอ๋ครับปลากลายเป็นยาบ้าเป็นล้านนะครับ วันนี้มีการแถลงข่าวที่ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ เอาเราเรามาดูกันครับในเรื่องของยาบ้านะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบคือวันนี้นะครับเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา ที่บริเวณด้านหน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดแพร่พลตำรวจตรีธนรัตน์ชุ่มสวัสดิ์ ผู้การต้าเนี่ยนะครับ อันนี้เขาเป็นรองผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า เป็นประธานในนี้ อันนี้มือสืบสวนสอบสวนเลยนะครับ เป็นแถลงเป็นประธานแถลง ผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญ นะครับร่วมกับนายเลิศชัย สกลเสาวภาครองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พันตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจักรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ พันตำรวจเอกมนัสเกิดสุขโขผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ แล้วก็มีพันตำรวจโทวิทูลตั้งวุฒิสารนะครับสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรห้วยไร่นี่เจ้าของพื้นที่ที่จับได้นะครับก็มาแถลงข่าวเป็นยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพฤติกรรม พฤติการของการจับกุม เมื่อวานนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านห้วยไร่ นะครับก็เป็นด่านยาเสพติดอันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่ง ของสถานีตำรวจภูธรห้วยไร่ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ ก็พบรถ รถยนต์นะรถยนต์นะเออเขาบอกว่ามีรถยนต์คันหนึ่งคลุมด้วยผ้าสีเขียว นะครับเข้ามาในด่านนะครับ เข้ามาในด่านก็ขอตรวจค้นนะครับ ขอตรวจค้นแต่คนขับบอก ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจผมจะไปขายปลาเดี๋ยวปลาจะตายนี่ เออนะหลอกตำรวจครับ เอ๊ะแต่ตำรวจก็ดูพฤติกรรมพฤติการนั้นมันน่าสงสัยนะ นะลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายชอบกล อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเชิญไปที่ ศูนย์เอ็กซเรย์ยาเสพติดเพื่อที่จะเอาเข้าห้องเอ็กซเรย์ก็ไปครับ เออ ก็ไป ก็ปรากฏว่า คนขับ คือนายขวัญชัยหรือขวัญ นะครับอายุสามสิบหกปี ชาวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เอาเข้าไปเอ็กซเรย์ดูนะครับ มันไม่มีน้ำไม่มีปลาเลยอ่ะ เออมันมีเป็นถุงๆอะครับ เมื่อเครื่องเอ็กซเรย์เขาก็ตรวจสอบได้มันเป็นถุงๆเลย นะครับ ก็เลยต้องขนกันลงมานี่แบบนี้ครับ ขนลงมาดูมันเป็นอะไร ปลาทำไมมันเป็นห่อเออปลาแห้งก็ไม่ใช่เขาบอกปลาสด ก็เลยต้องจับนะครับ แล้วพร้อมยึดรถยนต์อีซูซุสีขาวทะเบียน ยอยักษ์ขอไข่เจ็ดเจ็ดหกสี่ นี่ป้ายทะเบียนขอนแก่น มีโทรศัพท์มีอะไรอีกสองสามเครื่องก็ยึดไว้ให้หมดนะ สำหรับพฤติการนั้นก็ ชุดจับกุม ได้ รับแจ้งจากสายนะครับ จากสายบอกว่าเอ๊ะมันไอ้รถขายปลามันบอกขายปลามันน่าสงสัยลองตรวจหน่อยไปถึงด่านห้วยไร่ จนกระทั่งเวลา เที่ยงเที่ยงคืนกว่านะครับ ก็มีรถยนต์กระบะคันนี้เข้าไป เข้าไปก็ ก็อย่างว่านะครับ สอบถามก็บอกไม่ยอมอ่ะไม่ยอมพูดอ่ะ นะ ไม่ยอมพูด พูดเพียงแต่ว่า จะไปขายปลาจะเอาปลาไปส่ง มันก็น่าสงสัยก็เลย ต้องเอาเข้าเอ็กซเรย์จากนั้นก็ยึดได้นะครับ รวมแล้วหนึ่งล้านเม็ด อ่าวันนี้ก็มี การนำ มาแถลงข่าว ให้กับสื่อมวลชนจังหวัดแพร่ณที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ นี่ตำรวจห้วยไร่นะครับ วิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ ก็มีกึ๋นนะพูดง่ายๆเนาะถ้าไม่มีกึ๋นก็ไปแล้ว นี่จับทุกวันนะครับ จังหวัดโน้นจังหวัดนี้จับกันทุกวันแล้วไอ้ที่จับไม่ได้มันทะลักเข้าไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับเรื่องของยาบ้านี่อ่านี่ก็ต้องชื่นชมนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มีวิจารณญาณวิจารณญาณที่ดีนะครับ คอยสังเกตดูพฤติกรรมพฤติการของคนขับ ว่ามีพิรุธไหม อ่าถ้ามีพิรุธก็ต้องแบบนี้เอาไปตรวจก่อนเออมันบอกว่ายานะครับน้ำจะไหลออกมาปลาจะออก <laughs> ตำรวจ ตำรวจไม่เชื่อนะครับอ่าอันนี้ที่ ห้วยไร่ แล้วก็มีการแถลงข่าวกันวันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ครับ